สวัสดีครับอยู่กับต้องต่อแต้มดัมซิ่งครับ เดี๋ยวมาดู หนึ่งสองห้าครับ
ใจเย็น
อ๋อ
เดี๋ยวให้ขี่
ตั้งแต่ตอนนี้แหละไม่ติดก็แก้ไข
มาที่ อย่างนี้ชันได้หลาย
<laughs> นี่ครับโอ้โหดูภายนอกครับ แต่ละคัน
ฉีดมาแล้วใช่มะพร้าว นี่มันน่าเก็บ
บึ้งอันนี้คาบูอะไรนี่
นั่นแหละ
ผมมาขึ้นเจ็บตอนฉีดตอนแรกก็ไม่ได้นะตอนที่สอง
มันลงอันนี้
ได้มึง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 ดันลง
ไอ้ลูกลูกชายมันเอามือ
ดูไหม
มึงเห็นเฟซัสเตอร์ไหม
ดู
เนี่ยเขาไม่ใช่ไทยรถไฟ
ดูไหม
เดี๋ยว
ดูดู
ดักแบ่งไปให้เยเตือนนะ
กูรู้สึกว่ากูเจ็บกระดูกอ่ะ
นี่ครับ
มาแล้วมาแล้วประมาณมาแล้ว
ตัดยากเนี่ย โอ้ ยังไม่ได้ใส่ไฟเบอร์นะครับเนี่ยโอ้โหภายนอก สนิมภายในสนามเลยครับรถนี้ อีกคันหนึ่งครับคันนี้ก็ยัง ดูประเก็นประเก็นชักอ่ะ ตัวนี้น่าเป็นคาบูเอ็นโปครับนะคันนั้นน่าจะเคเหลี่ยม อืม
มันดูยังคือ
ถ้ามาเอาซายังไงลงเนี่ย
ไม่เมา เราจะไม่เมา
ทำไมเสียงมันดังจังวะ
โอ้ โหเทเหล้าทิ้ง รถมันต้อง
ต้องเจอต้องเจอมันต้องเจอนิดนึง
จูนต้องจูนได้เหล้าครับ
ยังยังยังต้องเติมก่อนมึง
อ่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงจะโก
อย่าเติมเยอะเยอะกูเมาแล้วพอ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 
อ่า
โอ้ช่าง
ไม่ว่าที่น้าเต้นบรึมแล้วนี่ถ้าเป็นแบบนี้นี่
เริ่มปรื้มอะไรมันเททิ้งเนี่ยเมื่อกี้
ไม่มือมันปัดปัดโดนไอ้ตูดนี่ เอาใหม่เทียบเอาใหม่
ไอ้เหี้ยนี่มันไม่ใช่ที่จูนเลย
อันนั้นเป็นตัวเร่ง
ตัวเร่งตรงนี้เอาดิ
เออ
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ยกไปสิ
ถ่ายก่อน
จงแห้งเลย
อู้ดูมันดีดขา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเทียนก่อนนะ
ยกตรงที่
หอมเหล้าจังวะ
กูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ
มือทำไมพูดอย่างนั้น อันนี้อันนี้มันใช้ได้ไหมหรือมันหลอกโอ้
มา
ใช้จริงเลยนะ
เดี๋ยวไม่ใช้ใช้อยู่นี่
อ๋อ
เข้าตรงเต้นอยู่
จอดนานยังคันนี้
โอ้ กี่ปี
คนหน่อยปุ๊บซื้อไปปุ๊บออกมาคนหน่อยตัว
แต้มแต้มมันใครไม่แต้ม
ไหนคันนั้นเป็นไงไหนดูหน่อย
ดูแต่แมงสาบไอ้เจ๊
อะไรมันตะไร
มา
โบราณเนี่ย ว้าไม่ผิดว่ะ
โอ้ โอ้
โอ้มันแน่นแน่เลย
โอ้ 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 เออ ไฟออกท่อ ไฟออกท่อเลยเมื่อกี้สุดจัด
เก่ารถเก่า
โอ้ ดับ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 ไงอ่ะ โอ้โห อู้
เก่ารถโบราณเลย
ลั่นมา
รวมมีแต่อยากใหญ่
อันนี้มันเป็นแก๊งคนแก่
มีแต่อยากใหญ่เลยไม่ได้ครับดู เละหมด
คุณเป๊ะ
ทำไมคันนี้เหมือนจะสตาร์ทแน่นๆน่ะ
อันนี้เขารู้สึกไหม
บอ แล้วนั้นล่ะ
อู้
อันนั้นอันนั้นลูกอะไรอันนั้นทำอะไรบ้าง
อันนี้เกือบเกือบสิบปีแล้วนะ
บออันนั้นทำอะไรบ้างคันนั้น
ดูแบบก็ไปก็โม่เอ๋ย
โอ้โห
อ๋อ
อะไรนะ ที่ให้เลพูด ทำไม ไอเลมันมันไปพูดกับยายมันอ่ะ
เป็นแบบนี้ มีกินนี่มีกินโหเฮ
ยายมีกันนี่ห้องแรกอะไร
ที่กินข้าวลงปุ่นเกียร์ สลับปุ่นเนี่ยสลับขนมเกียร์ค่ะมีกินนี่มีก็โหเฮ ตอนมี เจนันดูดู ไอ้สัตว์ ได้เลย
การคนเลยนะ
อันนี้ต้องตั้งมาร์กลง
พวกมือ ไอ้อะไรวะ ไอ้ บ้านผู้ยางไอ้บ้านยางบ้านยางอะไรนี่
น้องไม่อยาก ให้หนูลองมา
อู้ ดูมันดีดขา จะลองคันนี้บ้างแล้วนะ ได้ข่าวว่าจอดมา สามสิบปีแล้ว โอ้ยไกล
ปีหนึ่งสองห้ายังไม่เกิด
อืม
ขาขา
ตอนจะยกก็ได้
อืม เออหนอ
อันนี้มือเสบียงหนึ่ง
ไม่ต้องบิดหรอก
พอได้ย่างอยู่
นี่ครับ
เออมันก็พอได้ย่าง
เออ
น่าจะมีปัญหา
จอดนานนะครับต้องต้องวอร์มก่อน ตัดยากไง
ดังเลยใกล้
ไอ้ที่ต้องต้มใหม่เลย
ผมจะต้มนอก
นี่เลย
นั่งขัดมาซิวอยู่กระโดดไปเหยียบไป
โอ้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 
ไม่มา
ต้องไป คัดใหม่ก็
ไอ้ที่นายที่จะลองนะ
บึ๊บ
มา
เราต้องรู้
ไอ้แบบไม่ต้อง
เลย
อือหือ
ตรงนี้ตั้งมาร์ค หรือตั้งอะไรไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องมอไซค์หรอก <laughs> นี่
ถ้าถ่ายตรงที่เรานี่โดนแบน
โอ้คันนี้เมื่อกี้ไฟออกท่ออย่างแรงอ่ะออกท่อปัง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 เลย ดุมเมลลิงเองเออไม่รู้จักแล้วพูดมั่ว โอ้หนูเจอคันนั้นนะแม่นะ
การ
วันนี้ก็เป็นช่องเด็กแว้นหนึ่งวันนะครับช่องเด็กแว้นหนึ่งคลิป
ลงมันนี้
เอาถ้าเราตั้งเพียงนี้มันก็ไม่ติดใช่ไหมพี่
อันนี้มันต้องลงลงฟันหนึ่ง
อ๋อ
ลงฟัน
เหมือนไฟวินรถดำเลยครับ ตั้งเพี้ยนนิดหนึ่งก็ สตาร์ทไม่ติดเหมือนตะกี้กันขาวที่ผมทำกับน้องนนท์ครับ เหมือนกันเลยวะ ตอนนี้ก็น่าจะง่ายกว่า เพราะนั้นทำทีหนึ่งรื้อปั๊มดีเซลกระจายหมดอ่ะ <laughs>
โอ้ยต้องน้ำจิ้มนะ อ๋อ
เดี๋ยวเรามาดูตอนสตาร์ทติดอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง ก็ติดแล้วครับพี่น้อง สุดจัด ท่อยังไม่ได้ใส่น็อตนะครับ เราไม่ได้ยึดสปริงครับ ต้องลดอากาศหน่อยครับเนี่ยคาบูเคเหลี่ยมเป็นอย่างนี้แหละ เฮ้ยไม่ใช่มันจะหลุดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหลุด
ไม่ให้ควงวะ
โน
กูหลุดแล้ว
มันหลุดเลย
มันต้องใส่แป้นเนาะ
เออมันต้องใส่กัน
ใส่แป้นแล้วหันออกหลังออกข้างกำลังสวยครับ
แต่นี่กระบูชอบกระบูเนี่ย
นี่ มันต้องใส่แป้นนี้นะฮะ
อืม
ตะบูมันชอบหลุดนะเวลาครับ
เพราะมันชนฝาต้องเรา
ต้องหาท่อใส่ใหม่
เราต้อง
ใส่แป้นเนี่ย
ตอนนี้รถผมเอง
ว่าต้องให้ช่างเอกช่างเอกเชื่อมใส่โถงนั่น ยาว
<laughs> สแตนเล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 
ไม่มันหลุด มันชอบหลุด
อันนี้ก็เป็นตัวเก่ามันเลย
ไม่เกกระตะเลยเชื่อม
อือ อย่างลั่นนะครับ
วีวีนี่ เชื่อมโค้งมาเนี่ย
ก็ต้องทางเองหรอกทางเตยก็มี
แค่ติดก็ โอเคละ
ทางเตยก็มีเครื่องมือ
เอฟเตอร์อยู่ไหนอยู่นี่ยางไปบ้านนี่เหรอ
อืม
อันนี้คาบูอะไรพี่
เค เหลี่ยมฝาดำ
นี่นะ
อืม ขบูหลุด
อ๋อคาบูหลุด
ต้องใส่เป็นหมุนใหม่
เคเหลี่ยมฝาดำ
มันชนกับน็อตเสาไง
นั่นแหละ
เนี่ยมันชนกับน็อตนี้
ไหนแกล้งก็
เนี่ยชนกันตอนนี้เนาะ
อืมเนี่ยเนี่ยมันชนกับน็อตนี้
ชนตอนนี้
รุ่นขบู
อือจมูกดำเหรออือ
ปานไปการหรอก
โอเคครับน้องเดี๋ยว
เรายังชื่อว่า
ไป
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ